ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทยไปแล้วครับสำหรับนางเอกพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่มีดีกรีทั้งความสามารถเสน่ห์และความสวยแบบ original นอกจากความเป็นนางเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงแล้วใหม่ยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมสูงถึง 17.5 ล้านคนซึ่งเธอมีจุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงจากการเดินแบบถ่ายแบบซึ่งใหม่ได้รับงานถ่ายโฆษณาภาพนิ่งมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อหนึ่งตอนอายุ 14 ปีจนกระทั่งอายุ 17 เธอได้พบกับพี่เอสุปชัยศรีวิจิตรซึ่งเป็นผู้ชักจูงเข้าวงการและพาเธอเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดสีใหม่เริ่มงานแสดงในฐานะนางเอกดาวรุ่งแห่งวิกหมอชิตด้วยผลงานแรกใหม่มีโอกาสประกบคู่กับพระเอกตัวท็อปของช่องอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศทำให้เธอได้รับการจับตาเป็นอย่างมากใหม่แสดงละครอยู่ประมาณ 3 ปีและมีงานภาพยนตร์เข้ามาโดยหนังเรื่องแรกของใหม่ก็คือปิติภูมิพรมแดนแห่งรักแต่เรื่องนี้ไม่ได้ออกฉายด้วยเพราะเนื้อหาที่มีความกระทบต่อการเมืองและศาสนาแต่ต่อมาในปี 2565 ใหม่ก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงร่วมกับมาริโอเมาเลอร์ซึ่งความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของใหม่เลยก็ว่าได้ครับไม่ว่าจะความสำเร็จในเรื่องรายได้กระแสตอบรับมากมายรวมไปถึงเธอยังได้ชื่อว่าเป็นนางเอกพันล้านคนแรกและคนเดียวที่ยังไม่มีภาพยนตร์เรื่องไหนทำลายสถิตินี้ลงได้ใหม่ดาวิกากลายเป็นดาราเนื้อหอมที่มีทั้งงานพรีเซนเตอร์สินค้าและงานอีเวนต์วิ่งเข้ามาชนไม่ขาดสายแต่กลับงานละครใหม่ยังคงเป็นนักแสดงช่องเจ็ดสีที่มีผลงานละครออกมาเพียงปีละหนึ่งเรื่องซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับนางเอกอย่างเธอในปี 2558 ใหม่จึงตัดสินใจไม่ต่อสัญญานักแสดงกับช่องเจ็ดสีเพื่อออกมาเป็นนักแสดงอิสระและถือเป็นการพัฒนาประสบการณ์และความสามารถด้านต่างๆของเธอซึ่งการตัดสินใจออกมารับงานเองนั้นทำให้ใหม่มีโอกาสได้รับงานแสดงที่หลากหลายขึ้นโดยเฉพาะผลงานภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นแผลเก่าฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอและ 20 ใหม่ยูเทิร์นไวหัวใจรีเทิร์นที่ล้วนแล้วแต่ได้รับคำชื่นชมและฝีมือของเธอก็ไม่ธรรมดาครับด้านผลงานละครใหม่ได้มีโอกาสร่วมงานกับหลากหลายช่องและมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องผลงานที่ได้รับการกล่าวถึงและถือเป็น masterpiece ของใหม่ยกตัวอย่างเช่นบ่วงบรรจถรชายไม่จริงหญิงแท้นางสาวไม่จำกัดนามสกุล My Ambulance รักฉุดใจในฉุกเฉินและวันทองครับโดยเฉพาะเรื่องวันทองนั้นถือเป็นละครของช่องวัน 31 ที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องจากพิศวาสโดยสามารถทำเรตติ้งตอนจบได้สูงสุดถึง .640 และถือเป็นบทบาทที่ใหม่เข้าถึงบทบาทที่สุด จนต้องยกให้เป็นละครขึ้นหิ้งของปีไปเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนช่องวันเลยครับ นอกจากบทบาทการเป็นนักแสดงของใหม่ดาวิกาแล้วนั้น เธอยังหลงใหลการเป็นนักร้องอีกด้วย ปัจจุบันใหม่มีผลงานเพลงออกมาแล้วถึง 2 ซิงเกิล คือ ชอบปะเนี่ย และ Mr. Daydream ซึ่งเป็นเพลงสากลเพลงแรก แต่เป็นซิงเกิลที่ 2 ในชีวิตที่ตั้งใจทำขึ้นเพื่อมอบให้แฟนๆ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และในปีนี้เธอกำลังมีผลงานละครกับช่องวัน 31 ซึ่งถือเป็นการกลับมาอีกครั้งของซุปตาตัวแม่อย่างใหม่ดาวิกา ร่วมด้วยเจดเจดพิพัฒน์และมิวสุประสิทธิ์ ในละครเรื่องรักร้ายที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งเรื่องนี้ใหม่บอกว่าเป็นบทบาทแซ่บๆที่ไม่เคยเห็นใหม่เล่นที่ไหนมาก่อน รอติดตามกันได้เลยนะครับ